วันนี้แว่นจะไปหาพี่สาวค่ะ แต่ก่อนไปก็กินข้าวกินน้ำให้เรียบร้อย กินข้าวเสร็จแล้วก็มากินเสาวรส เสาวรสนี่คือเปรี้ยวมาก ก็จะใส่พริกเกลือลงไปแบบนี้เลย ถ้ามีข้าวคั่วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปด้วยจะอร่อยมาก แว่นกินแบบนี้ตลอดเลยนะคะ เพราะว่ากินเพียวๆไม่ไหวมันเปรี้ยวมาก แล้วก็มากินหมากสลิงปิงที่คุณพ่อซื้อมาให้
ตอน
แรกก็ทำท่าเหมือนคือไม่เปรี้ยวแต่
เก็บ
ทรงไม่อยู่ส้มมาก เอาอีกคำละกัน มันก็ยังส้มคือเก่านั่นแหละ แต่เฮาก็ชอบนะส้มๆแบบนี้ ยิ่งตอนตื่นนอนขึ้นมานะ ได้กินนะสวงวะสวงวะ แต่มื้อนี้คือบ่ไหวแล้วแล้วก็มากินลูกตาลลอยแก้วที่คุณแม่ทำไว้ให้
และ
หวานอร่อยมาก แม่ทำอะไรก็อร่อยไปเบิด กินเสร็จแล้วก็จะไปกินขนมต่อ มัวแต่นั่งกินแล้วเมื่อไหร่จะได้ไปเนี่ย ขนมปังฝาแดงนี่เคยกินมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วกินเสร็จก็ไปพร้อมเดินทาง
กิน
พอมาถึงพี่สาวก็สั่งตำป่ามาไว้รอแล้ว วันนี้มีเพื่อนกินส้มตำด้วยแล้ว นั่งกินไปนั่งดูหนังไปดีจังเลย
เออ
อยากมีเพื่อนกินส้มตำก็ต้องมานั่งกินกับพี่สาว กินข้าวกินส้มตำเสร็จแล้วก็พากันมานอนดูหนังทำเป็นเหมือนบ้านตัวเองเลยนะ อยู่บ้านพี่สาวหลายชั่วโมงและดูหนังจบนอนไปตื่นนึง แล้วก็พากันออกมาเลาะท็อปคลับต่อ ออกมาจากท็อปคลับก็จะเจอกับเซ็นทรัลพระราม2ไปเดินเซ็นทรัลต่อนิดนึง ออกมาก็มืดแหละพอเราไม่ได้เดินนิดๆนะสิ ก็มาแวะกินข้าวข้างทางเพราะแว่นอยากกินปากเป็ดทอดกับคอหมูย่าง ไม่ใช่หมาแต่ชอบแคะกระดูกมาก กินปลาก็ชอบแคะกินแต่ตรงที่มันมีก้าง แฟนก็ไม่กินด้วยนะคะ นั่งดูมาถึงบ้านก็เหนื่อยเลยขอไปอาบน้ำนอนดีกว่า
กลับ